ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คูสู้คนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะ Peejaa นะครับนะสำหรับวันนี้ไม่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้อง มาเป็น แกงเห็ดระโงกครับผมนี่ โอ้ เห็ดระโงกสดๆพี่น้องนะครับเอามาแกงมือเนี่ย โอ้คือเดียงไงล่ะเหรอ หาแนวเต็งก่อน <laughs> มันเดียง พี่น้องรู้จักว่ามันเดียงวะ เอา เออ มันเป็นค่อยนั่นแหละนะมาพี่น้องมา โอ้ ดอกงามๆนะแล้วก็ได้เป็นแจวนะครับนี่ นะเป็นแจวแจวปลาแดกเขานี่แหละมามามาพี่น้องมา ข้าวเหนียวคือเขา นะครับกำลังร้อนๆเลย อากาศครึมๆนะครับครึมๆฝนตก โอ้ เอา โอ้ฮ้อน เขาก็ฮ้อน อืม ลวกลิ้น <laughs> แกงใส่ใบออบแอบ แล้วก็ใส่ใบสมมง อืม คุยเข้าไป โอ้ มีแหง <laughs> มีแหงพี่น้องมีแหง มือสองมือมันหันมันเอา มันเอามันเอาเห็ดเนี่ย เพื่อนก็เลยไปไต่เอานะ อืม จำเป๊เข้าไปพี่น้องเอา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  <laughs> คำเขาเฮียในขวดในถ้วย โอ้แสบผักแสบเนี่ย ป้าถั่ว เห็ดละโงกดิ ผมบอกไว้เลยนะ เห็ดละโงกเนี่ยโอ้โอ้โอ้ไก่กับตอดไปเนี่ยเอาเอาไปไปไปพุ่นไป <laughs> ไก่มาแย่งโอ้ยเนาะ เป็นเมนูหากินยากครับผม อืม ไก่ตอดมือ โอ้ย อืม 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 แบบว่าสะใจแห้งไอ้เดีย แกงเห็ดระโงกสุดๆ ปาดถั่ว เป็นอีกมื้อนึงนะที่พี่จ่ากินเห็ดได้ มีความสุขแล้วก็ มันเป็นเมนูหากินยากเนาะ อืม ข้าวฝนบ่ตกก็บ่ได้กินได้เห็ดกันเลยเพราะว่าดินมันจะซุ่ม อืม ปาดตัว <laughs> เต็มพระถาดเกลี้ยงตับเลยพี่น้องนะแซ่บอีดี เห็ดละโงกนะครับ กินย่ำเด็กก็แซ่บแต่ว่าต้องเป็นสดๆนะ บ่แม่นแบบที่อ่า บ่แม่นแบบที่เขาแซ่ฟีดมาพี่น้องนะถ้าแบบนั้นมัน รสชาติมันบ่ได้นะครับ ต้องเฮ็ดกินสดๆนะได้มาจากป่าแต่ต้องมาต้มมาแกงมาแล้วแต่ดีเฮ็ดป่นกินก็แซ่บนะครับเห็ดละโงกเนี่ยป่นกินก็แซ่บ ตำแก้วก็แซ่บโอ้แล้วแต่คนมักแล้วแต่คนเฮ็ดกินเนาะพี่น้องนะ เอา สุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะบ่ต้องเอียงมากมายดอกจังใดพี่จ้าก็ต้องขอขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับนะที่เขามาติดตามกันที่เขามาสนับสนุนกันที่เขามาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละที่พี่น้องเมืองแล้วนะครับเกิด ความสุขนะครับเกิดความสุขในชีวิตเจ้าของนะครับเมืองแล้วมีความสุขเมืองแล้วเพลิดเพลินเมืองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นว่าเมืองแล้วมีความทุกข์พี่น้องนะครับนะก็ถ้าผู้ใดมีความทุกข์พี่จ้าก็ขอแนะนำนะครับก็ก็เมืองพี่จ้าแล้วมีความทุกข์ก็ผ่านนะพี่น้องนะครับนะผ่านซะนะพี่น้องนะเอาไว้สมีแล้วครับผมนะสำหรับคลิปนี้พี่จ้าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้คือเก่านะครับแล้วก็มาพบพ้อกับผมนะพี่จ้าในมืออื่นหรือมือต่อๆไปนะครับว่าจะมีเมนูอย่างมานำเสนอแบบนี้ให้พี่น้องได้แซ่บๆได้อื่นน้ำลายน้ำคือเก่านะครับนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีแล้วครับสวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.